สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐพิชแซ่เฮ่อค่ะ อยู่โรงเรียนรวมไทยพัฒนาสองค่ะ อยู่บ้านเลขที่หกทับหนึ่งเจ็ดแปดหมู่เก้าตำบลรวมไทยพัฒนา อำเภอพบพระค่ะ คือวันนี้เป็นวันเด็กค่ะ หนูก็เลยมาเที่ยวที่ไร่เตยวันกับเพื่อนๆค่ะ และครอบครัวค่ะ ถ้าเที่ยวตรงนี้เสร็จแล้วหนูก็จะไปเที่ยวที่น้ำตก พาเจริญต่อค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับที่เที่ยวสถานที่แถวนี้
คือก็สวยดีค่ะ
แล้วจะมาอีกไหมครับ
มาค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับตรงนี้นะครับน้องลูกหลานตรงนี้นะครับตรงนี้เลยตรงโล่งๆกี่คนเนี่ยหนึ่ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐพิชแซ่เฮ่อค่ะ อยู่โรงเรียนรวมไทยพัฒนาสองค่ะ อยู่บ้านเลขที่หกทับหนึ่งเจ็ดแปดหมู่เก้าตำบลรวมไทยพัฒนา อำเภอพบพระค่ะ คือวันนี้เป็นวันเด็กค่ะ หนูก็เลยมาเที่ยวที่ไร่เตยวันกับเพื่อนๆค่ะ และครอบครัวค่ะ ถ้าเที่ยวตรงนี้เสร็จแล้วหนูก็จะไปเที่ยวที่น้ำตก พาเจริญต่อค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับที่เที่ยวสถานที่แถวนี้
คือก็สวยดีค่ะ
แล้วจะมาอีกไหมครับ
มาค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ